Go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา test นะครับมอเตอร์โมนะตัวนี้นะครับนี่นะ ตัวนี้เลยนะครับ กับ มอเตอร์ Tamiya นะว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมนะครับตัวนี้ไม่เป็นมอเตอร์แบบมอเตอร์โมนะเป็นมอเตอร์ที่เขาโมมาแล้วนะเป็นตูดลูกปืนนะแล้วก็เป็นบูชเหล็กนะครับแล้วก็ลวดข้างในเนี่ยเบอร์ 0.6 นะครับถ้าผมวัดแล้วเมื่อกี้นะ ครับลวดข้างในนะครับก็จะเป็นเบอร์ 0.6 นะครับแล้วก็ขาทองแดงเนี่ยอัด2ชั้นนะครับ ผมให้ผมสันนิษฐานเลยนะว่าโคตรแรงนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาลองดูรถที่ผมใช้วิ่งในสนามกันนะครับก็คือมันก็แรงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับคือแรงแบบว่าคือแรงเลยนะครับตัวคันที่เล่นอยู่คันนี้นะก็ถือว่าแรงเล่นกับพวกพี่ๆได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมาลองให้ดูว่ามันวิ่ง เท่าไหร่นะแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ทีละตัวให้เลยนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ที่ผมพันเองนะครับตัวนี้มันจะเป็นประมาณเบอร์27นะครับผมพันของผมเองนะแล้วเดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะ แล้วก็จะได้ประมาณ38นะคือจะบอกว่าถ้าเป็นรถ D-Max เนี่ยนะครับถ้าความเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 38-40 เนี่ยนะครับแล้วรถเอาอยู่เนี่ยคือจะบอกว่าโคตรแรงนะครับแบบแรงมากๆนะครับคือมองแทบไม่ทันนะครับแล้วมันถ้ามันโดดเนี่ยอัตราการที่แบบว่าจะเอารถอยู่เนี่ยมันน้อยมากเลยนะคือถ้าแรงกว่านี้นะครับมันจะคุมรถยากนะต้องเซ็ตรถดีๆนะครับพวกเบรกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมอเตอร์ดูนะครับ เป็นตัวอื่นนะ เป็นตัวอื่นนะครับผมนะครับแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตด้วยนะครับจะได้ยุติธรรมนะเอาแบตใหม่ลองเลยครับอันนี้เป็นแบตที่ผมลองครั้งแรกนะเดี๋ยวผมจะมาลองกับมอเตอร์ตัวนี้นะเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองของ Tamiya ก่อนนะครับ เอาที่แบบว่าไม่จกตานะ เดี๋ยวลองอันนี้นะครับอันนี้เป็นแบตที่อยู่ในที่ชาร์จนะครับผม เดี๋ยวมาลอง มอเตอร์ไหนดีเอาเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ power dash นะ เอา power dash ก่อนเลยผมมี power dash แล้วก็เป็นตัวสีแดงเนาะ เดี๋ยวลอง2รุ่น2รุ่นนี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเนาะนะครับตรงนี้ ครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาลองตัว power dash กันนะครับผม เสียงต่างกันเลย28 29 ได้29นะครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้ได้ประมาณ38นะเกือบ40นะครับ ถ้าแบบไฟแบบแบตแรงๆนะครับผมตัวนี้ถ้าแบตแรงขึ้นมาหน่อยก็อาจจะได้ประมาณสัก30เนาะ นะครับเดี๋ยวมาลองตัวสีแดงกันดูนะครับ สีแดงนี่ครับนี่เป็น Hyper นะ เป็น Hyper Dash นะครับ ลองดู มอเตอร์พวกนี้มันเล่นดีนะครับ วิ่ง smooth แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ คือมันจะเล่นได้นานนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ ควบคุมความเร็วได้เท่าๆกับสีแดงของตัวอื่น คือเหมือนกับเป็นสเปคมอเตอร์ที่เขาเอาไว้ทำแข่งนะครับผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบไปเร็วจัดขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสีแดงกันนะครับ29สีแดงแรงกว่านะ สีแดงจะแรงกว่านะครับ นี่นะ ประมาณ 31 32นะที่ผมเคยลองมาก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองไอ้ตัวที่ผมบอกนะไอ้มอเตอร์โมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ นะครับ เอาแบตเก่าเลยไม่ต้องเอาแบตใหม่นะครับ จะได้รู้ว่า มันแรงขนาดไหน แรงมากนะครับ ขึ้น dyno อ่ะนี่นะครับ ใส่ไปแล้วนะ ตัวนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะ โอ้ ผม50นะครับ51นะครับเนี่ย แรงนะครับ แรงมากนะครับ52นะ จะเห็นเลยว่าแบบโหแรงมากเลยอ่ะ คือผมถ้าผมเอาใส่รถผมก็ว่าผมไม่กล้าวิ่งในลานนะ กลัวมันหลุดนะครับ มันแรงมากเลยนะครับผมนะครับ นี่นะ ถ้าใครต้องการมอเตอร์แรงๆก็นี่เลยนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดไส้ให้ดูดีกว่า ครับ เนี่ยไส้เขานะ เป็นลวดเขาเรียกอะไรลวดทนความร้อนอะนะครับ เนี่ยนะอย่างดีเลยอะ มันแรงเพราะว่าพวกนี้เขาทำมาแล้วนะเนี่ยเป็นขา2ชั้นด้วยนะครับ ตูดเป็นลูกปืนด้วยนะเนี่ยครับตูดข้างท้ายเป็นลูกปืนด้วยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะนี่52เนาะเห็นไหม นี่นะครับ ให้2กิโลเมตรนะตัวนี้นะก็ประมาณนี้เลยนะผม พอดีว่ามีคนส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็ทำให้ดูนะครับผมนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะเนี่ยผมเอามา test ให้ชมเล่นๆนะครับ คือมันแรงแรงใช้ได้เลยนะครับผมก็ลองดูนะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาเจ้ามอเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็เอามาสาธิตเทียบให้ดูกันนะครับจะๆเลยนะครับผมนะครับ ก็แรงทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
In your brain, that's why I say.